ขณะที่ความหวังในระลอกถัดไปก็จะเป็นการพบหารือกันเป็นครั้งที่สี่ค่ะระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียและยูเครนจะไปพบกันที่ตุรกีซึ่งตุรกีก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งรัสเซียและยูเครนนะคะน่าสนใจว่าทำไมตุรกีถึงก้าวเข้ามาทำบทบาทตรงนี้ในฐานะเป็นประเทศที่จะจัดให้มีเวทีในการพูดคุยของรัสเซียและยูเครนค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Değerli basın,
รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีแถลงวานนี้ยืนยันเป็นตัวกลางเปิดพื้นที่เจรจาสามฝ่ายที่เมืองอันทาเลีย
basın mensupları, bilahare Lavrov Antalya'daki bu görüşmeye
ระหว่างเซอร์เกย์ลาฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย และดิมิโทรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนโดยมีตุรกีเป็นตัวกลางเพื่อหาทางออกท่ามกลางวิกฤตรัสเซีย-ยูเครน
Ve e, Perşembe günü on Mart e, Perşembe günü e, bu toplantıyı e, inşallah Antalya'da e, gerçekleştireceğiz. Ve bu toplantının özellikle e, bir dönüm noktası olmasını e, temenni ediyoruz. Ve bu toplantının barış ve istikrar yönünde önemli bir adım olmasını e, arzu ediyoruz.
ตุรกีหนึ่งในชาติสมาชิกนาโตมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับรัสเซียและยูเครน ก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีเรเจป เทเยป เอร์โดวาน
Krizin tırmanmasının
แถลงว่าตุรกีไม่สามารถตัดสัมพันธ์กับทั้งรัสเซียและยูเครน แม้ตุรกีจะย้ำชัดว่าไม่ร่วมมือกับชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซีย แต่แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการบุกยูเครนของรัสเซีย ย้ำว่าเป็นการก่อสงคราม
Şu an sıkı bir bombardıman var üzerimizde.
ตุรกีเป็นชาติแรกๆ ที่ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อยูเครน
Belki duyul duyuluyordur.
พร้อมท่าทีปิดช่องแคบบอสฟอรัสไม่ให้เรือรบรัสเซียเข้ามาจากทางทะเลดำภายใต้อนุสัญญามองเทรส แต่การเดินหน้าขายและส่งมอบโดรน ที บี ทู อากาศยานต่อสู้ไร้คนขับให้กับยูเครนก็สร้างความไม่พอใจให้กับรัสเซียอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญตุรกีมองแนวโน้มผลการเจรจาในครั้งนี้
ทางตัวแทนของของตุรกีเองก็ออกมาบอกว่า เออเราเราจะมีการพยายามเป็นตัวกลางนะไกล่เกลี่ยแต่ว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นนะตุรกีก็ก็ก็พูดชัดเลยนะคะว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่ได้รับรองอะค่ะว่าว่ามันจะมันจะนำไปสู่พีซหรือเปล่าแต่เขาก็ hopefully เนาะคาดหวังว่ามันจะนำไปสู่สิ่งนั้นนะคะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าสถานการณ์นี้มันละเอียดอ่อน
ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและตุรกีขึ้นขึ้นลงลง แต่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สัมพันธ์รัสเซียและตุรกีค่อยๆดีขึ้น ต่างเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆระหว่างกัน
Плече у нас сложилась очень хорошая практика
ตุรกี ต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย
в оперативном слечении.
รวมทั้งการนำเข้าวัสดุก่อสร้างข้าวสาลีและภาคการท่องเที่ยว
Gerçekten yoğun bir şekilde.
เหตุยิงเครื่องบินเจ็ตรัสเซียตกเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว เป็นหนึ่งชนวนความขัดแย้งรัสเซียและตุรกี ส่งผลกระทบต่อตุรกีอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญด้านตุรกี มองว่าความสัมพันธ์รัสเซียตุรกี แม้จะเป็นไม้เบื่อไม้เมา แต่ก็ไม่สามารถตัดขาดจากกันได้
อันนี้ค่ะมันก็เป็นจุดยืนหนึ่งที่ที่ตุรกีเองมีมาตลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะสิ่งที่ตุรกีพยายามมองกับรัสเซียมากๆก็คือว่ารัสเซียมีบทบาทมากนะคะในกรณีของสงครามซีเรียนะคะสงครามในลิเบียนะคะหรือแม้กระทั่งสงครามระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานนะคะในกรณีของนากอร์โนคาราบาซึ่งทั้งสามความขัดแย้งเนี่ยค่ะตุรกีอยู่สนับสนุนคนละฝั่งกับรัสเซียหมดเลย นะคะตุรกีสนับสนุนคนละฝั่งหมดเลยนะคะซึ่งก็ทำให้ตุรกีก็มองว่าการที่จะทำให้ทั้งสามเรื่องนี้ค่ะมันยุติลงไปได้นะคะตุรกีจะจะจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียเพราะรัสเซียจะเป็นคีย์แมนในทั้งสามเรื่องถ้าเป็นเรื่องของรัสเซียเนี่ยค่ะตุรกีพยายามมองเรื่องนี้มาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงกับในตุรกีเองนะคะเรื่องของมิติการค้านะคะแล้วก็เรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของอาวุธนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในในมิติตรงนี้ค่ะตุรกีเองก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับรัสเซีย
อีกด้าน การให้ความช่วยเหลือกลุ่มชาวตาตา ชาวเติร์กในไครเมีย ตุรกีไม่สามารถละทิ้งได้ และยูเครนเองก็เป็นผู้ค้าอาวุธรายสำคัญของตุรกี เมื่อตุรกีมีผลประโยชน์
Bakanı Dimitro Kuleba da
ร่วมทั้งสองฝ่าย
bu toplantıya
และจำเป็นต้องรักษาสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค
katılacağını bize bildirdi.
บทบาทการเป็นตัวกลางเจรจาในครั้งนี้ของตุรกีกำลังถูกจับตา เพราะหากความขัดแย้งไปไกลเกินกว่าการเปิดเจรจา ตุรกีเองและหลายประเทศทั่วโลกจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบได้ ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน